ร้านเติมเกมสเตล่าโกพัทใครที่หาเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์สามารถมาเติมที่ร้านนี้ได้ครับราคาถูกปลอดภัยอย่างแน่นอนแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับเกมอื่นสามารถเติมได้เช่นกันนะครับ สวัสดีครับพบกับผม JAMESMER Studio กับเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านในการลงด่านบอสลิงยากนะครับแบบ easy เลยนะครับผ่านแบบง่ายมากหลังจากที่เราโอ้โห ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับก็จะงงว่าไอ้ด่านนี้มันผ่านยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการวน gauge ครับอันนี้มันน่าสนใจมากๆนะครับถ้าเราวน gauge ด่านนี้แล้วชนะแล้วมันจะมีด่านบอสแบบนี้หลายตัวก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันเป็นการวน gauge ให้บอสโดนจับตลอดเวลาครับแต่เราจะเซตยังไงแล้วก็ทำการวน gauge ยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะพามาเล่นในโปรแกรม LDPlayer ก่อนครับเพราะหลายคนถามว่าพี่ครับใช้ตัวเกมไหนเล่นครับทำไมมันลื่นจังก็นี่ครับผมแนะนำเลยครับส่วนตัวคือผมได้ลองโหลดหลายตัวแล้วครับแล้วก็ได้ตัวโปรแกรมนี้มาครับนี่ นี่เป็น LDPlayer สำหรับตัวเกมนี้เลยครับ Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์เป็นเวอร์ชันที่เขาปรับปรุงแล้วนะครับกดดาวน์โหลดครับเป๊ะเข้าไปมันก็จะเด้งทางขวามือให้เรากด run แล้วก็ทำการเข้าเกมได้เลยนะครับไปใน Google Play ได้ครับดาวน์โหลดได้เลยนะนี่ Google Play พิมพ์ได้เลยนะก็จะเจอเลยนะครับนี่ หลังจากนั้นครับการตั้งค่าของผมเนี่ยคือผมตั้งค่าไปทาง 1080 นะครับแต่ให้เครื่องไม่ค่อยแรงมากก็เอา700ก็พอนะครับนี่ 1280 แล้วก็คอ2หรือ4ก็ได้แรมก็4กิกนะครับหลังจากนั้นก็เข้าเกมได้เลยครับโอเคเดี๋ยวเรามาลงด่านบอสลิงกันครับผมจะลงตัวละครแค่5ตัวละครเท่านั้นนะครับมาฟังไม่ผิดผมลงแค่5ตัวแต่ทำไมเราไม่ลง6ตัวไปเลยล่ะเพราะว่าเราลง6ตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะดูง่ายไปนะครับซึ่งผมจะเอาทีมนี้เป็นทีม basic ที่ทุกคนน่าจะมีกันทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะอาหนิงซิงเซียงแล้วก็น้องกระทาตัวแรกเลยนะครับส่วนอ้วนไฟบางคนน่าจะได้เยอะมากคุณจะเอาตัวอะไรก็ได้ที่เป็น damage เดี่ยวยิ่งดีนะครับอันนี้มัน damage หมู่เนาะก็จะตีบอสนานหน่อยส่วนถ้าใครมี damage เสี่ยวอู่ก็ใช้ได้นะบางทีก็ใช้ได้เมื่อก่อนผมก็ใช้เสี่ยวอู่ในการผ่านแล้วก็มีคลิปที่เคยผ่านให้แล้วแต่วันนี้ผมจะผ่านให้มันเร็วขึ้นนิดหนึ่งก็เลยเอาอ้วนไฟมาแล้วกันแล้วผมก็ปั้นอ้วนไฟไปด้วยแหละไม่ได้ปั้นสายปีกไว้นั่นเองเดี๋ยวอนาคตก็ต้องปั้นส่วนถังซานก็เป็นตัวจับที่เยี่ยมยอดนะครับไม่ต้องใช้ตัวอื่นใช้ตัวนี้แหละนะดีที่สุดแล้วในการผ่านบอสตัวนี้มันผ่านง่ายดีส่วนของที่ผมใช้นะครับก็จะมีแหวนนี่ครับ 3,000 5,500 แล้วก็ 4,000 เองครับแล้วก็ทางขวามือเป็น Arning 4,000 4,000 ครับ drop ตามด่านได้นี่ก็ 3,000 2,000 2,000 แล้วก็ 1,000 ก็ 1,500 นี่ก็ใช้แค่ 800 เองส่วนถ้าแนะนำเนี่ยผมแนะนำว่าให้ส่วนของ Arning เป็นแหวน2นะครับที่ต้องเปิด 1,000 ขึ้นไปแล้วก็ถังซานเช่นกันครับ 1,000 หมดเลยนะนี่ Twin Tail ก็ 1,000 ที่ skill 2นะครับถ้า skill 1ก็ได้ damage ด้วยเนาะ โอเคอันนี้ผมก็อยากได้ 1,000 อีกอันนะมันจะได้เพิ่ม ATK เพิ่มขึ้นอีกแต่ว่าไม่ต้องก็ได้อะประมาณนี้นะครับ
让我来治愈你。
มาเดี๋ยวเราไปลงกันครับผมจะขออนุญาตปรับเสียงดนตรีลงมาหน่อยเดี๋ยวผมจะทำการเปิด skill รัดนะครับนี่แล้วก็ย่อมุมกล้องหลังจากนั้นก็ทีมเนี่ยก็อาจจะปิดก็ได้นะครับปิดไปเลย จะได้ไม่หมุนนะครับลองวิ่งเข้าด่านไปเลยจ้าชแวบมา อุ้ยน้องนอนตาย ใครทำน้อง ไปเลยแต่นี่เป็นพวกน้องดีกว่าโอเคเรามาลองดูกันทางขวานะครับที่เป็นสีม่วงเนี่ยก็คือทำให้มันโดนตีแรงขึ้นนะครับนี่มันจะโดนเราตีแรงขึ้น 50% เราก็ตีเก็บไว้ก่อนครับตี1ครั้งยังไม่แตกต้องตี2รอบนะครับส่วนเจ้าบอสเนี่ยครับเขาจะมีกัน damage ถึง 50% เลยครับแล้วก็ต้าน debuff ได้วิธีการที่จะทำให้หายไปนะครับต้องให้บอสมันออก skill ulti ครับถึงจะหายโดยการออก skill ulti เนี่ยมันจะตีแรงมากครับทุบทีเดียวเราหายแน่นอนเราก็เลยต้องตีสีทองครับเพื่อที่จะติดอมตะนะครับสำหรับการทุบของเขาทุกครั้งนี้เราจะอาจให้เขาทุบเล่นก่อนทีหนึ่งนะครับ ดูซิว่าเราตายหรือเปล่าถ้าเราไม่ตายนี่ก็แจ่มเลยนะครับยืนต่อเราก็สามารถเหลือลูกไฟไว้ได้ครับ save ทีมเราได้หลังจากนั้นเราก็ตีธรรมดาไปก่อนที่บอสแล้วก็ให้อ้วนไฟเป็นตีสีส้มสีม่วงเป็นตัวสุดท้ายครับเพราะว่าเขาจะได้มีถึง2รอบเลยเห็นไหมฮะงงไหมฮะ ไม่เป็นไร ดูไปก่อน อันนี้เราก็อาจจะไม่ต้องจับนะครับเราตีตรงนี้ได้เลย นี่ ปึ๊บ ทวินเทลไม่ต้องเร่งนะครับตีนี้ไปก่อน เราอมตะแล้วครับบอสทุบมาปึ้มนี่ครับหายไปแล้ว ฮะดีบง debuff หายไปเลย สบายแล้วครับจังหวะนี้เราก็ วน gauge ได้แล้วครับให้อันนิ่งเลย
圣洁的洗礼。
วนไฟก็กระโดดเต็มที่ครับเหลือ2รอบ damage 50% เนี่ยเห็นไหมแรงจัดถ้าติด crit นี่แจ่มเลยนะ turn นี้เรามี gauge โคตรจะเยอะนะครับเราก็ให้ น้องดอกบัวไปเลยจ้าไอ้น้องคาชา หรือเจียงจูนะครับ turn นี้เราสามารถที่จะจับบอสได้เลยนะครับห้ามให้บอสตีธรรมดาเด็ดขาดการที่เขาตีธรรมดาปุ๊บ มันจะทำให้ตัวเขาเนี่ย มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่ม damage มาครับการ damage 50% แล้วก็ไม่ติดที่อย่างบอกไปนะครับที่ไม่ติดอะไรเลยอ่ะโคตรจะโกงนะ
治愈权杖，
เราเลยต้องทำแบบนี้นะครับ
回应我。
วนไฟหมดแล้วนะครับนี่หายไปแล้วเห็นไหมเราก็เดี๋ยวค่อยตีสีม่วงต่อ ก็ให้ถังซานก่อน จับไปก่อนครับห้ามให้ตีธรรมดาเด็ดขาดเดี๋ยวเราตีไม่เข้าแล้วก็จับไม่ได้ ตอนนี้เราก็เร่งไปเลยครับชวบ ก็สามารถน่าจะเริ่มยังไม่ตีนะครับเพราะว่า ให้อ้วนตีตัวสุดท้ายนะครับ ฟึบนี่ buff มาแล้วครับผมนี่ buff เต็มหัวเลย ถังซานก็จับเหมือนเดิม วินเทลก็ยังไม่ต้องเร่งอะไรนะฮะ นี่ก็ให้ถังซานต่อ ถังซานก็จับสิครับ นี่แล้วก็ตีนี่เก็บไว้ทีหนึ่งครับเก็บไว้เก็บไว้ เรามีนี่2 turn แล้วใช่ไหมทุบไปเลย ไม่เข้าไม่เป็นไรครับเราก็วนไป
雨燕正在翱翔。
ถังซานไม่มีแล้วฮะถังซานรอบนี้ครับเราสามารถหว่านเมล็ดได้ปุ๊บ หว่านเมล็ดนี่คือการทำให้มันโดนติด2รอบนะครับ เราก็ลองให้ ถังซานวนกลับมาได้ไหมนี่วนกลับมาทันนะครับ
接受圣洁的洗礼。
ลองตีดู ตีธรรมดานะถ้าติดเนี่ยคือดวงดีมากปุ๊บ เราก็ไม่ต้องใช้ถังซานจับละตีธรรมดาเอาครับนี่ตีธรรมดาก็โดนลด ป้องกันด้วยนะครับ เทอร์นี้เราสามารถที่จะ เร่งดีไหมปึ๊บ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 ยังไม่ต้องเร่งครับถังซานเร็วกว่าบอสเห็นไหมฮะ แล้วก็ตีธรรมดาไปก่อน วนไฟกระโดดไปเลยจ้า ตืมเธอนี้แหละเราจับได้แล้ว นี่ไงเรียบร้อย แล้วก็ให้ถังซานต่อ แบบต่อเนื่อง เธอนี้ถังซานยังเร็วกว่าบอสอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราอาจจะเร่งไว้ก่อนเพราะว่าเกรดเยอะจัด เร่งแล้วก็จับเลย อยู่กันนิ่งอยู่นิ่งเลย มาลองลุ้นกันครับ เนี่ยเราสามารถที่จะลองลุ้นได้แบบไม่ต้องจับ turn นี้ครับ เราก็แค่ทำการตีธรรมดาไปฮะ นี่ให้มันติดข้างบนหัวไหมฮะ อันนี้ก็ให้อาหนิงก่อนดีไหม ให้ถังซานต้องดูดีๆนะว่าเราจะเร่งตัวอะไรยังไงนะครับ ให้อานิ่งขึ้นมาตีธรรมดา ให้ถังซานขึ้นแล้วกันฮะขึ้นมาอุ้ยทันด้วยครับ อ้วนก็กระโดดเล่น นี่ก็ตีธรรมดาครับติดไหมฟึบอู้ติดแบบนี้ก็สวยดีครับไม่ต้องทำอะไรครับตีธรรมดาไปก่อน ปล่อยไว้ครับติดทุกรอบเนี่ยโห easy เลย เกรดเหลือเยอะเห็นไหมครับเกรดเหลือเยอะมาก ถังซานยังเก็บได้สบายๆ ตอนนี้ก็ให้อันหนิงเหมือนเดิมแจ๊บเข้าไป
治愈权杖，回应我。
วนไฟก็ตีธรรมดาครับถังซานเธอนี้ก็ต้องจับละเพราะว่ามันมีตัวเตะตีตัวตีแล้วครับ แล้วก็ให้ถังซานเหมือนเดิม วนไปครับวนไป จนกว่ามันจะตุย เธอนี้มันมี เราจับได้นะครับก็จับไปเลย นะกลัวตายก็จับไปก่อน เธอหน้าเราสามารถหว่านเมล็ดได้ละ นะเดี๋ยวลองหว่านเมล็ดเหมือนเดิมครับเทคนิคเดิมเลยคือการหว่านเมล็ด มา หว่านไป ตีธรรมดาครับ ดูสิติดไหม โอ้ไม่ติดอันนี้เราก็ให้อ้วนได้เลยครับนี่ แล้วมันก็โดนมาครับ เรียบร้อยเราก็ไม่เจ็บครับนี่ลูกไฟเราหมดไม่เป็นไรครับเลือดมันเหลือกระติดเดียวแล้วเราก็ easy เลย เทอร์นี้เราสามารถเร่งได้ นี่ยังไม่ต้องทำอะไรครับปล่อยไปก่อนถังซานก็จับได้เลยฮะ โอเค แล้วก็ให้ถังซานเหมือนเดิมวน turn วน turn ทีนี้ก็เร่งเลยครับ
雨燕
นี่เร่งไปก่อน
正在翱翔，
อันนี้ก็ให้อาร์นิ่งไป
接受圣洁的洗礼。
วนไฟกระโดดไป มาสิมาสิ บอกเลยไม่ให้ออกไม่ให้ออกนะฮะ อันนี้ให้ เดี๋ยวให้นี่ก่อนแล้วกัน ให้ตัวนี้เป็นตัวดึงนะครับแล้วก็จับ อันนี้ก็เตะไปฮะ เดี๋ยวให้ตัวนี้ดึงให้ถังซานนะครับให้ถังซานใช้
治愈权杖，回应我。
ชึบ ถังซานก็จับเหมือนเดิม แบบ easy แล้วก็เร่งสักหน่อย
起风！
นี่ ถังซานก็จะมีเกรดใน turn หน้าครับ เห็นไหมมาทันพอดีเป๊ะเลย ตีไปครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ สบายจัด นี่ ถังซานจับต่อ ไม่ต้องเล่น จะได้ทำไมถังซาน turn หน้าจับได้อีก สบายสบายครับ Twin Tail มีหน้าที่ในการเร่ง turn แบบนี้แหละ นะพอเราใช้เป็นปุ๊บนะครับมันก็จะง่ายเลยทีนี้ โอเค เซียงจูก็ให้ถังซาน โอ้ให้อันนิงได้นะครับให้อันนิง
圣光洗礼。
แล้วก็อันนิงก็ให้เจ้าถังซานต่อ นี่เธอมันทันนะครับตีธรรมดาไป ทีเวนเทลเร่งสักหน่อย
灵焰俯冲。
ถังซานก็จับเหมือนเดิม turn นี้แหละเราต้องฆ่ามันได้ละ แต่อย่าลืมไปนะครับว่าอ้วนมีเกิดใหม่ด้วย ข้อดีคือทำให้มันเกิดใหม่นี่แหละ ถ้ามันไม่ตายนะครับ นี่เราอาจจะโดนทุบหน้าสั่น ปึ้มแต่อ้วนเกิดใหม่อันนี้โดนจับต่อ เรียบร้อยครับตายพอดีเป๊ะ <laughs> ก็ของผมยังฟาร์มน้อยนะครับก็ไปดูกันได้ประมาณนี้เลยนะครับลองวนดู นะบางคนนะ damage แรงกว่าผมเยอะ นี่มันใช้แค่5ตัวไงนะครับถ้า6ตัวคือโคตรสบายเลยอะ mana ศูนย์อย่างเงี้ยครับโอ้โหเกรดเหลือแบบใช้ทั้งทีม นะถ้าใครมีตัว damage แรงๆครับปั้นเลยซื้ออ้วนไฟมันเป็น damage หมู่ไงมันเลยอาจจะไม่ได้แรงอย่างที่เห็นเนาะต้องเอา damage เดี่ยวเสี่ยวเย่มาเงี้ยทุบกระเด็นกระจายไปหมด นะอันนี้ผมก็ใช้ mana ศูนย์เนาะมาก่อนนี้ผมใช้ sup 4ตัวนะครับเอาไว้ผ่านด่านช่วงแรกซึ่งผมไม่ได้ปั้น sup มันโหดขนาดนั้นนะแค่เอามาใช้นะครับดอกไม้เนี่ยใช้แบบเล่นๆอ่ะ สุดท้ายแล้วก็ใช้แค่3ตัวถูกไหมครับ ระหว่างนั้นนะผมจะปั้นตัวย่า2ตัวเพราะว่าในอนาคตนะครับถังซานย่าจะต้องไป รวมกับถังซานลับครับมันเป็นคู่สัมพันธ์กันถังซานล่างลับเนี่ยมันต้องมีคู่ถังซานล่างนี้เพื่อที่จะเป็นลิงก์กันนะครับนึกออกไหมว่าตัวนี้ถ้าอัพตันถังซานก็ตันเหมือนกันถังซานล่างลับนะถังซานย่าตันถังซานลับก็ตันเหมือนกันนะครับทุกอย่างเท่ากันเป๊ะทีนี้ถ้าอยากจะเป็นอีกสายหนึ่งก็คือถังซานของค้อนห้าวเทียนนะครับล่างนี้ก็เชื่อมได้เช่นกันนะครับได้แค่2ตัวนี้นะแต่ว่าเราไม่สามารถจะปั้นตัว damage หมู่ได้2ตัวแล้วมันของหนักมากเราก็เลยจะปั้นถังซานร่างหญ้าแทนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะปั้นสายหญ้าอีกตัวหนึ่งนะครับอาจจะเป็นหัวอู่ในอนาคตที่จะมาหรือว่าปู่พิษนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ buff นะครับ buff ตีกระดูกนั่นเองเดี๋ยวค่อยว่ากันกับเรื่องนั้นอีกทีหนึ่งว่าจะทำอย่างไรนะครับในการปั้นตัวละครแต่ละสายเพราะว่าการปั้นของเราเนี่ยต้องดูของเนาะของมันจำกัดยังไงผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านนั้นฟาร์มอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับขอตัวไปลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย